ที่ภูเขาเจียกพัทลุงเขามีการเตรียมงาน หรอยเพ พัทลุง Amazing พัทลุง Life Festival สองพัน ยี่สิบห้า โดยจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ซึ่งช่วงเช้าของวันนี้นายธาราวุฒิช่วยเกิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เดินทางไปเป็นประธานการแถลงข่าวการจัดงานเฟสติวัลหรอยเพ พัทลุง Amazing พัทลุง Life Festival สองพันยี่สิบห้า วัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรับซัมเมอร์ ชูอาหารพื้นถิ่น กินหรอย ผลิตภัณฑ์ชุมชนสุดเก๋ ที่เที่ยวต้องห้าม พลาด พร้อมโชว์หรอยสุด Amazing ให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกับวัฒนธรรม Amazing เมืองลุง ทางนี้นายสุรัตน์ จรณโยธิน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุงเนี่ยได้กล่าวว่างานหรอยเพ พัทลุง Amazing พัทลุง Life Festival สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นในคอนเซปต์กินหรอย ทำหรอย เที่ยวหรอย โชว์หรอย ในวันงานจะได้มีการแบ่งโซนจัดกิจกรรม เช่น โซนกินหรอย ซึ่งจะได้เต็มอิ่มกับอาหารพื้นถิ่นให้ลิ้มลองกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า โซนทำหรอยพบกับสินค้าและบริการท่องเที่ยวเมืองลุง โซนเที่ยวหรอย ชมนิทรรศการป่าเขานาเล และโซนโชว์หรอย จะได้พบกับศิลปะการแสดงที่สวยงามที่เป็น อัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงนะครับ พร้อมกันนั้นยังจะได้เต็มอิ่มกับคอนเสิร์ตสุดมัน กับวงร็อกในตำนานอย่างเช่น Blackhead เก้า The Voice และก็ศิลปินสุดฮิตนะฮะ
ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับก็ขอเชิญชวนด้วยนะครับ ในส่วนรายละเอียดของพื้นที่ในการจัดงานทั้งหมดเนี่ยเราแบ่งออกไปทั้งหมด สาม โซนนะครับหนึ่งโซนแรกก็คือในส่วนของโซน music นะครับ and culture ก็คือเรื่องวัฒนธรรมต่างๆนะครับในโซนนี้ก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะครับมี ดนตรีมีการแสดงพื้นบ้านนะครับแล้วก็มีดนตรีคอนเสิร์ตนะครับ คืนวันที่ สิบแปด เราก็เอาน้องพี่น้องสายเลือดของพัทลุงเราน้องก้าวเนี่ยมาร้องเพลงให้ฟังนะครับวันที่ สิบเก้า ก็จะมีของพี่ปูแบ็คเฮดมานะครับขอเชิญชวนด้วยนะครับส่วนโซนที่สองก็จะเป็นโซนของเรื่องของ ของ music นะครับแล้วก็ในส่วนของโซนท่องเที่ยวนะครับโซนท่องเที่ยวก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของ การเดินทางท่องเที่ยวเขาป่านาเลนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนท่องเที่ยวมาจำหน่ายเป็นของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพื้นที่ของงานในวันนั้นส่วนโซนสุดท้ายนะครับก็คือโซนอาหารนะครับแล้วก็ในส่วนของของฝากด้วยนะครับอาหารของเราเนี่ยก็จะเป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับแล้วก็อาหารที่คัดสรรมาแล้วเนื่องจากว่าเรามีการรับสมัครนะครับร้านค้ากว่า สี่ร้อย ล้านเราคัดเหลือแค่ร้อยล้านเดียวนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะครับในวันในส่วนของวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีกิจกรรมมากมายและอีกนิดหนึ่งฮะในส่วนของน้องๆหนูๆนะครับที่จะมาเที่ยวมามาพร้อมคุณพ่อคุณแม่เราก็จะมีหนังกลางแปลงสามมิติฉายให้ด้วยคืนวันเสาร์กับวันอาทิตย์คือ สิบเก้าถึงยี่สิบ นี้ จับจ่ายใช้สอยนะครับเงินหมุนเวียนสะพัดในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเริ่มตั้งแต่การเติมน้ำมันที่
ครับ แล้วก็
นายสุรัตน์จรณโยธินท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพัทลุง
มีบันไดขึ้นไป ไปชมวิวจะเห็นว่าเส้นทางรูทต่างๆเนี่ยสามารถนอกจากสี่วันเนี่ย
ยังกล่าวอีกนะครับว่ากิจกรรมสี่ วัน
เราใช้ต่อไปได้ตลอดทั้งปี
สี่คืนที่จะจัดขึ้นเนี่ยจะมี
นี้นะคะได้มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้าง
ยอดเงินสะพัดในพื้นที่ ของจังหวัดพัทลุงเนี่ยกว่า
ช่วงนี้
สิบห้า
การ
ล้านบาทนะครับ ด้านนายธรวุฒิช่วยเกิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเนี่ยกล่าวว่าการจัดงานดังกล่าว เพื่อเป็นการส่งเสริมและก็การประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง ให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงเนี่ย หรือเจ้าของสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนร้านค้าร้านอาหารภาคบริการต่างๆ ที่รองรับการท่องเที่ยวเนี่ยได้มีช่องทางการตลาดเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงให้ขยายตัวและก็เกิดความยั่งยืนนะครับ
ครอบคลุมในทุกมิตินะครับเพื่อที่จะให้ พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมมาร่วมงานแล้วเนี่ยมีความสุขกับกิจกรรมที่เราได้จัดสรรที่เราได้รังสรรค์ไว้ก็มั่นใจครับว่าการจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะในภาพเล็กภาพใหญ่การกินพักเที่ยวนะครับหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครับเราพร้อมก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็ มั่นใจว่าเม็ดเงินก็จะกระจายในพัทลุงเป็นจำนวนมากนะครับนอกเหนือจากที่เขาเจียกแล้วก็ในทุกจุดของแหล่งท่องเที่ยวของพัทลุงของเราครับ
โดยภูเขาเจียกเนี่ยตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ เคยเป็นพื้นที่สัมปทานหินเก่าและได้เลิกสัมปทานมาหลายสิบปีทำให้พื้นที่โดยรอบ เขาเจียกเนี่ยถูกทิ้งร้าง เทศบาลตำบลเขาเจียกเนี่ย ได้ดำเนินการจัดทำเป็นสวนหย่อมสวนดอกไม้และสวนออกกำลังกายให้ชาวบ้านและชุมชนโดยรอบ มีการปรับภูมิทัศน์ปลูกไม้ยืนต้นและก็ดอกไม้สร้างความร่มรื่นและความสวยงามนะครับ แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าชมตลอดทั้งปี
ก็ดอกไม้ก็สวยมากค่ะ ซึ่งที่ยะลาเนี่ยอาจจะ ไม่เคยไม่ไม่มีบรรยากาศแบบนี้ นอกจากว่าถ้าในอำเภอเมืองคือไม่มีค่ะ แต่ส่วนเบตงน่าจะมีแบบนี้ แต่ว่าที่นี่คือแบบ สวยคนละแบบค่ะ
มาแล้ว ชอบอะไรเป็นพิเศษกับที่เขาเจียก
น่าจะเป็นไฮไลท์ก็คือภูเขาโอเค เนี่ยใช่
อันนี้มากี่ครั้งครับ
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
อ๋อ
อันนี้ครั้งแรกค่ะค่ะครั้งแรก
ที่เขาเจียกครั้งแรก
อยากที่จะบอกต่อให้เพื่อนๆที่อยู่เอ่อยะลา ยังไงบ้างเกี่ยวกับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้มาเที่ยวที่เขาเจียกกันเยอะๆนะคะ เพราะว่านอกจากที่สถานที่จะสวยงามแล้วนะคะ ก็ผู้คนก็ใจดีน่ารักทักทายกันทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบ
ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและก็ผู้สนใจนะครับ ร่วมงานหรอยเพพัทลุง Amazing พัทลุง Life Festival สองพันยี่สิบห้า ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ภูเขาเจียก อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง อย่าพลาดนะครับ มากินของหรอยทำหรอยเที่ยวหรอย แล้วก็โชว์หรอยกันนะครับ